มื้อนี้เราก็สิมาบ้านนะครับกลับมาบ้านของเจวันนะครับ มาเซอร์ไพรส์แม่
โอ้ยอยากกินขนม
โอ้ยไม่ได้
นี่ครับผม
แพนด้ากินข้าวมีเงิน
เออ
โอ้ยหาว
โอ้ยอยากกินขนมคนถูกหวย
เออ
แม่เหรอบ้านแม่กินตำมะฮุ่งเพชรหลายอย่าไปหาซื้อขนมมา
ครับผม
ก็เลยซื้อ
น้ำพวกมันตากมาเลย
อันนี้เป็นแม่ของเจวันนะครับผม
อ้อยไปซื้อน้ำโค้กมาอ้อย
ครับ
โอ้ย
ครับ
เจอเอ้าเอาที่ไหนล่ะมัน
เฮ้ยบ่มีทางเขาแล้วบัดนี้
อืม
เอาเอา
อืมได้ได้อยู่
เอาสิบ่
ครับ
ปวดเลยปวดทั้งใจแหละ
ไอ้ไอ้ไอ้
จิ๊ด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 
ไอ้การ์ตูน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 
ครับ
โอ้ฝันจากฝันเนี่ยฝันในมันใส่คือเขาเมื่อเนาะ
อันนี้เป็นร้านนะครับผม
จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ
ร้านเจวันนะครับ
ก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีจ้าสว
สวัสดีค่ะจะเสือพระเอก
ยๆสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีอ่ะการ์ตูนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาตาเจ๊หนูไหม
นี่นี่นี่ นี่
ไม่เคยร้านนะ
อ่ะอันนี้เอาให้อันนี้เอาให้ใคร
ได้หลายแสน
อันนี้เอาให้ใครแมม
อืมสาธุสาธุกับภาพแข็งแรงลำลำรวยรวยเงินทองไหลมาเทมานะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยเอาใหม่นะคะ
คะลูก
ครับ สาธุแม่
เอาแค่นี้ไปก่อนให้ถึงหานะคะ เอาแค่นี้ไปก่อนนะคะแล้วเอาใหม่นะคะ
เรื่องอะไรเนี่ย
เปิดบ้างแม่
การ์ตูนเหรออ่ะการ์ตูนเอากี่บาท
เอา
ขอบคุณค่ะเอาให้คุณยายนั้นเก่งแต่ว่า
เอามาให้แม่เอามาให้แม่เร็วเอามาให้แม่เร็ว
ย่าซื้อขนมมาถึง
เอาให้คุณยายเจ๊หนมอ่ะ
ครับ นานๆเข้าบ้านทีไม่ค่อยได้เข้าบ้านนะครับ ทำแต่คลิป
มาไหมแม่ โอ้ให้แม่เนาะโอ้ยให้แม่นะคะ
บัว มีเงิน
หึ
ห้าร้อยไหม
เอาให้หาพันไหม
ไม่ไม่ห้าร้อยน่ะ
ห้าพันบาท
จะไปนั่งหัวน้ำปลาแล้ว
ไหนกระจูดเอาอีกไหมกระจูดเอาอีกไหมคะ อันนี้เอาให้คุณยายแหม่มใช้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้ตังค์ <laughs> หวานเนาะ
เฮ้ยวัดดีอย่างเดียวเลย
อ่ะ อันนี้ให้เอาให้คุณยายนะคะ ไว้ถ้าเลี้ยงหนูนะคะ
ได้แล้วของคนเอาหัน
พี่
โอ้
พี่เราไม่แม่อ้อยแล้วแม่อ้อยเอาแล้ว
อ่ะอ๋อนี่นี่ลูกเอามาให้
อ่า แม่อ้อยอีก
ให้ไม่เอาอีกแล้ว
อ่ะเอามาให้คุณยาย
ให้แม่อ้อยอีกแล้ว
เอามาอีกเร็ว
เอาแม่ยายเด้อ
อ่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ
หนึ่ง.